ครับวันนี้เรามาทำการส่งงานส่งมอบรถวิวแชร์ไฟฟ้า หรือว่ารถวิวแชร์ธรรมดาของเรานี่แหละนะครับ แล้วก็เอามาต่อพ่วงเข้ากับหัวลากนะครับพี่น้อง FC นะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นในหลาย ๆ คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ทำอยู่ 4-5 วันแล้วล่ะนะครับ อย่างเช่นยางอย่างนี้นะครับ ยางของเดิมมันแพง เราก็ไปซื้อยางจักรยานมาใส่นะครับ เป็นขอบ 20 นะครับ สำหรับวิวแชร์จะมียางจักรยานเนี่ยนะครับ จะมี 138 ด้วยนะครับ 20 คูณ 138 แต่ตอนนี้ได้มาเป็น 20 คูณ 175 นะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวเรามาชมการใช้งานจริง ๆ ทดสอบการใช้งานจริงก่อนส่งกลับบ้านนะครับ นี่นะครับ คนใช้งานจริง เจ้าตัวจริง ขับเองจริงนะครับ นี่มีการเลี้ยวโค้งด้วย สวิตช์สวัสด น่าดูกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเห็นไหมนะครับ วันนี้เราต่อพ่วงให้คนพิการพี่เขาพิการนะครับ ตั้งแต่หัวไหล่ลงมาเลยนะครับพี่น้อง FC มือไม่มีแรงด้วยนะครับ แต่ก็พอกำเบรกได้นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นรอยยิ้มแล้วก็ชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียว อันนี้เราเอามาเทสขึ้นนะครับ ขับขึ้นมาบนรถมอไซค์พ่วงข้าง แล้วก็ย้ายนะครับ ตัวเองมานั่งขับมอไซค์นะครับพี่น้อง FC นะ นี่บางท่านอาจจะบอกมาว่า แล้วขาพี่เขาใช้งานไม่ได้ เขาเข้าเกียร์อย่างไรนะครับ ตัวนี้ต่อเป็นเกียร์มือนะครับ ก็คือคันโยกนะครับพี่น้อง FC นะ ต่อเป็นคันโยกนะครับ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับพี่น้อง FC นะ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละ
แขนข้าง DIY เปิดได้
โอเคครับ ใช้ได้
นี่ข้างโน้นด้วย
ใช้ได้ ขึ้นง่ายลงง่ายครับ เปิดข้างแบบนี้
ท่านใดอยากจะเอาแนวคิดนี้ไปเป็นต้นแบบไปเป็นแนวทางก็ไม่ได้ว่ากัน ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆ นะครับพี่น้อง FC นะ
หน้าตาแบบรุ่นประหยัด
ไล่เบา ไล่เบา
งานประหยัด
อย่างฮะ ฮะดัก ถุงลม ถุงลม
หยัง
เบรกแม่นไง เบรกเข่งข้างหนึ่ง เข่งย้อนว่าเบรกล้อ เบรกมือ
อันสิ่งน้อยนึงแต่ก็สิละเพื่อไว้ หยัง ผ่อนจักหน่อยก็ได้ พุทธาเติมลมเนี่ยมันสิ
ไว้เติมลมหลายกว่านี้บ่ได้แล้ว แต่มันจะอ่อนลงไป เติมหลายแม็กระเบิดเด้ เพราะว่าลองเติม 40 เบิ่ง แม็กมันอ้าออกเลย เติม 40 แม็กมันอ้าออกเลย เติมได้แค่ 30
เติมว่าไปสูบลมจักรยานแล้วเอาแบบสูบโยกออก ได้กว่า
วัดน้ำเอาประมาณ 30 โอเคแล้วละ กลับบ้านได้ เอาคันนี้ถิ่ม
คันนี้ถิ่มบ่ อยู่ ไม่ ถิ่มบ่ได้เลย ได้รับบริจาคมาเด้คันนี้
ว่า
จากขนส่งเด้คันนี้ โอ้ จาก บขส.
คนพิการถ้าอยากได้ก็เลือกขอเอา เพราะว่าเพิ่นมีบริจาค
ของไผก่อ
กรมขนส่งแบบ
กรมการขนส่งทางบก
บขส. บขส.
โอ้ บขส.
แม่น
ขอคนพิการขอได้
แม่นครับ คนพิการขอได้
อันนี้ก็เลทอย่างดีเหมือนกัน เลทนี่
แม่น ก็มีให้ติดต่อขอทุกปี
ล้อเลท ล้อเลท
แต่ถ้าเป็นขอรถเข็นกับอันขนส่งอิหยังกัน บางเขาไปต่อทะเบียนรถอิหยังกรม
เออ กรมการขนส่งทางบกกับ บขส. คนละอย่าง อันนี้ขออยู่ ตัวนี้ขออยู่ บขส.
แม่น
อัน
ถ้าไปขอกับอันกรมขนส่งอัน เพื่อนอิหยังก็อันโครงการ ปอท ผมก็จำบ่ค่อยได้
กรมการขนส่งทางบกขอได้
จะต้องเป็นเฉพาะผู้พิการที่ได้รับอุบัติเหตุทางถนน คือผู้พิการจากอุบัติเหตุทางถนนสิไปขอได้ ผู้พิการทั่วไปแบบว่าตกตึกแบบนี้ซั่น ขอบ่ได้
อ๋อ คนละหน่วยงาน
บ่ เพิ่นสิรับเฉพาะเคสแบบ ขอรถอันคนพิการประสบอุบัติเหตุทางถนนนะ ทางถนน เรามีใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าเฮาพิการจากอุบัติเหตุทางถนน เป็นกรอกแบบฟอร์มขอ ว่าอันคนพิการเฮาเนาะ มันก็ผู้รวยผู้จนก็มี
แม่น เข้าใจ เข้าใจ
ผู้มากผู้ ถึงว่าตัวเองจะสิมีเงินพอประมาณ แต่ว่าหลังจากมาประสบอุบัติเหตุพิการแล้ว ค่าใช้จ่ายมันก็ต้องใช้ไป พิการแล้วบ่สามารถทำงานได้ เงินเก็บเงินหยังก็ร่อยหรอ ตัวสิยอมรับว่าตัวเองพิการ มานั่งรถเข็นได้ก็เบิดเงินเบิดทองเท่าใดแล้วเนี่ย ก็จำเป็นต้องขอบริจาค คันหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่ คันหนึ่งรถเข็นคันหนึ่งซื้อ แม่นแบบวีลแชร์สปอร์ตนี่ก็หลักๆ นี่ก็ 20,000 ขึ้น
อันนี้หัวลากก็ได้ 20,000 กว่า
คันนี้ 26,000 ผมซื้อมา หัวลากไฟฟ้า
หัวลากไฟฟ้า 26,000
เพราะว่าคนพิการถึงพิการเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีหลายระดับ บางระดับเขาพิการส่วนล่างเนี่ยก็เอวลงไป คือไขสันหลังหัก กระดูกหลังหักนี่ตั้งเอวลงไป เขาก็ส่วนบนเขาจะก็แข็งแรง สามารถใช้รถเข็นธรรมดาได้ แล้วผู้พิการแบบผมนี่ ประสบอุบัติเหตุ กระดูกข้อหัก ข้อ 4 ข้อ 5 นี่มันทับไขสันหลัง มันก็เลยอ่อนแฮงตั้งแต่ราวนมลงไป มือนี่บ่สามารถสิกำหยังได้นะ การสิมาใช้แฮงเข็นรถเข็นคือคนพิการอีกประเภทหนึ่ง มันก็ยาก ก็จำเป็นต้องใช้รถเข็นไฟฟ้า ใช้รถซอยในการใช้ชีวิต ในการขับเคลื่อนออกสู่ข้างนอก ออกถนน ออกกันไปใช้ชีวิตข้างนอก
เอาละ เดินทางได้บัดนี้
เดินทางได้
พร้อมเดินทางแล้ว